สวัสดีค่ะกับสวัสดีท่านผู้ชมแฟนช่องทุกๆท่านที่เข้ามารับชมรับฟังค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแพรพารวยคลิปนี้ทั้งช่องเฮาจะพามาตามสูตรหวยรัฐบาลไทยนะคะ ของเซียนวาปีปทุมในงวดวันที่หนึ่งธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกนี้นะคะก่อนอื่นผู้ใดเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ที่สำคัญกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เพื่อที่จะบ่พลาดคลิปใหม่ๆแล้วก็เพื่อเป็นกำลังแรงใจให้แก่ทั้งช่องแน่ด้วยค่ะเด้อเลขของพอเฮางวดที่ผ่านมาปังอีหลีนะคะคุณผู้ชมแต่ก็รัวเข้ารัวๆเลยนะคะ ที่พอเฮาจัดให้เน้นให้นะคะท่านผู้ชมแค่สี่ชุดสี่หางนะคะ พอเฮาบอกว่าถ้าโต ที่จับคู่คือเป็นตัวเน้นนะคะโตกลับคือเป็นตัวกันกระสมคำเพิ่นเว้าอีหลีนะคะท่านผู้ชมมาโตตรงเต็มๆเลยนะคะเป็นตัวเน้นตัวเด่นที่พอเฮาเน้นให้เลยนะคะสำหรับเลข หนึ่งสี่ตัวนี้นะคะท่านผู้ชมผู้ใดได้เอาตัวเลขกับพอเฮาไปเสี่ยงโชคเสี่ยงหมานงวดที่ผ่านมา กะยินดีนำหลายๆเด้อค่ะเด้อยินดีกับคนที่มีโชคนะคะ งวดนี้ ตามแนวทางกับพอเฮาต่อเลยค่ะท่านผู้ชมงวดนี้พอเฮากะ เน้นให้หน่อยๆอีกคือเก่านะท่านผู้ชมและกะงวดนี้พิเศษนะคะพอเฮามีเลขดับบนลับดับล่างไว้ให้พิจารณานำนะคะท่านผู้ชมพอเฮาบอกว่า เป็นสูตรที่เดินดีนะคะท่านผู้ชมเข้าดีนะคะสำหรับเลขดับพอเฮานะคะ ถ้าผู้ใดมักผู้ใดชอบนะคะสูตรของพ่อเฮากะพิจารณาได้เลยนะคะงวดนี้จะได้เป็นแนวทางตัวใดแบบใดค่ะซีเป็นช่องเฮา ไปติดตามรับชมรับฟังจากปากของพ่อทั้งดีให้พ่อเฮาเป็นคน confirm ให้พร้อมพร้อมกันได้เลยค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะพ่อ
เออหวัดดีไหมล่ะ
หนูว่าจะมาตามหวยรัฐบาลไทยพอเฮ็ดไว้ไปปล่อยไป
เฮ็ดไว้แล้วไหมล่ะ
โอเคปล่อยเลยนะพ่อนะปล่อยต่องวดเลยนะคะ
มั่นใจคือเก่าแล้วล่ะ
ค่ะโอ้ยงวดที่ผ่านมานะพ่อหวยรัฐบาลไทยของพ่อเฮามาโตเน้นเต็มๆเลยนะพ่อปังอีหลีนะคะสูตรของพ่อท่องดีเฮานะคะเพิ่นเน้นแค่สี่ชุดสี่หางนะคะเบิ่งท่านผู้ชม มาเต็มๆนะคะผู้ใดได้โชคได้มาได้โชคได้ลาภกับพ่อเฮาก็ยินดีนำหลายๆนะพ่อเนาะ งวดที่ผ่านมาหมาพ่อหมานหลายบ่พ่อ
พอได้อยู่ได้ละล่ะได้หลายเติบอยู่
<laughs> นานโอ้ยสะอ่อนเด
มันมันก็บ่ได้กลับกัน้ กับ
แมน
อันหนึ่งสี่กับซุ้มเฮาเน้นให้น่ะเนาะก็ตรงๆเลยแหละเนาะ
โอ้แมน อีพ่อเฮาเน้นให้มาเต็มๆเลยหนึ่งสี่นะพ่อ ปังคักอีหลีนะคะ
เออก็จังว่านั่นล่ะลูก
งวดที่ผ่านมาก็ยินดีนำหลายๆนะคะสำหรับคนได้โชคได้ลาภหลายอยากซาซอยค่ากับข้าวกับน้ำพ่อเฮากะหมายเลขบัญชีหยังก็พ่อบอกแฟนช่องเฮาเองเลย ถ้าผู้ใดเพิ่นเพื่อเพิ่นมีน้ำใจเพิ่นถือกหลายอยากซอยค่ากับข้าวกับน้ำเพราะว่าพ่อเฮาเลี้ยงหลานนะพ่อเนาะ อันหมายเลขบัญชีหยังบอกเพิ่นแหน่
เออจังว่าน่ะลูก เออ ก็เลี้ยงหลานน้อยอยู่นี่ล่ะ
ค่ะ อัน
ธนาคารนั่นธกสแม่ลูก
ค่ะของพ่อเฮาธกสเนาะพ่อเนาะ อันหมายเลขบัญชีหยังก็พ่อหาผู้ใดเพิ่นได้หลายเพิ่นจะมีน้ำจงน้ำใจให้พ่อเฮา
อืม เดี๋ยวพอหาเบิ่งก่อนโอ้
ค่ะเพราะว่า
เขียนไว้มือนั่นก็
<laughs>
เออนี่หมายเลขบัญชีก็ศูนย์สองศูนย์
เออ ค่ะศูนย์สองศูนย์ค่ะ
หนึ่งหนึ่งหก
หนึ่งหนึ่งหกค่ะ
สองหนึ่งสาม
สองหนึ่งสาม
สี่หกห้า
แล้วก็สี่หกห้านะคะพ่อเนาะ อืม
เออ
พ่อท่องดีอุ่นเจริญนะพ่อ ค่ะ
เออ
ถ้าผู้ใดมีน้ำใจนะคะได้โชคได้มานกับพ่อเฮาหลายอยากแบ่งปันค่ากับข้าวกับน้ำซอยพ่อเฮาเลี้ยงหลานกะ พ่อเฮากะเพิ่นกะบ่มีหยังให้มีแต่แนวทางตัวเลขให้แฟนช่องเฮานี่แหละนะพ่อเนาะ ค่ะถ้าผู้ใดมีน้ำใจนะคะถ้าได้หลายอยากแบ่งกะโอนเข้าบัญชีที่พ่อเฮาบอกมาได้เลยนะคะแต่ว่าถ้าบ่ได้หลายก็บ่เป็นหยังนะพ่อเอาเฮ็ดไปเงินไปเฮ็ดบุญเฮ็ดทานซอยกันนะพ่อเนาะเสริมบารมีซอยกันนะคะ
อืมเท่านั้นล่ะลูก เออ
งวดใดได้มาหลายจังว่ากันนะพ่อเนาะ เลขพ่อท่องดีเฮานี่ปังอีหลีนะคะเพิ่นฟันธงให้แค่สี่ชุดสี่หางนะคะก็มาเต็มๆบ่ได้กลับเลยนะพ่อเนาะ
แม่น
อ้าว
เออ
งวดนี้ก็ผู้ใดบ่ทันได้ บางคนเพิ่นก็ซ่อมซื่อๆนะพ่อได้แต่พอคักพอพ่อพอคากับเขากะงวดนี้ก็รุ่นใหม่นะพ่อเนาะเลขของพ่อทองดีเฮานะคะ
เอองวดนี้ก็เออรุ่นใหม่
ค่ะงวดนี้อ้าวพ่อจัดชุดเต็มเหมือนเดิมนะคะพ่อ
เออสูตรเต็มคือเก่าล่ะลูกเก้าหางนั่นล่ะ
ค่ะ ค่ะเก้าหางแต่ว่าพอเฮาก็สิเน้นให้คือเก่านะพ่ออ่างวดนี้มีตัวใดเนี่ยค่ะพ่อ
อืม งวดนี้เลขวิ่งคือเก่าล่ะลูกวิ่งสี่กับห้าคือเก่านั่นล่ะ
โอ้งวดนี้มาสี่กับห้าเหมือนเดิมมาแนวเก่าบ่พ่อ
เออ เออคือเก่าแม่ลูกเลขมันสูตรเก่าแม่
อ๋อค่ะ
อืม
แล้วก็
แต่ว่ามันจับคู่มันก็สิไปคนละนั่นอยู่
ค่ะ โอเคจับคู่ได้อะไรมั้งคะพ่องวดนี้
อืม อ่าจับคู่วันนี้ได้ แปดสี่เก้าสี่สี่ศูนย์
เดี๋ยวนะ จับคู่พ่อได้แปดสี่ เก้าสี่นะพ่อ
เออ
แล้วก็สี่ศูนย์นะคะพ่อ
เออ
สี่ศูนย์ค่ะ
วันนี้ก็ห้าแปดห้าเก้าห้าศูนย์
แล้วก็ห้าแปด ห้าเก้า แล้วก็ห้าศูนย์นะคะพ่อ
เออนั่นล่ะลูกวันนี้ก็
ค่ะ
ศูนย์หกศูนย์เจ็ดศูนย์แปด
ศูนย์หก ศูนย์เจ็ดแล้วก็ศูนย์แปดถูกต้องไหมคะพ่อ
เออถูกต้องนั่นล่ะ
ค่ะ แล้วก็งวดนี้มีสามตัวพ่อพ่อจัดสามตัวให้แฟนช่องเขาบอกงวดนี้
มีอยู่ล่ะมีเลขสามตัวอยู่สามหาง
โอเคเดี๋ยวสามตัว ได้อะไรมั้งคะพ่อ
ห้าศูนย์หก
เดี๋ยวนะ สามตัวได้ห้าศูนย์หกค่ะ
สี่ศูนย์เจ็ด
สี่ศูนย์เจ็ดค่ะพ่อ
หนึ่งห้าศูนย์
แล้วก็หนึ่งห้าศูนย์ค่ะ สามชุดสามหางคือเก่าเนาะค่ะพ่อเดี๋ยวหนูทวนตัวเลขของพ่อก่อนเด้อค่ะเด้อเดี๋ยวค่อยเน้นให้แฟนช่องเฮาคือเก่าเนาะพ่อ
เออ เออ
โอเคเดี๋ยวนะงวดนี้สูตรหวยรัฐบาลไทยงวดวันที่หนึ่งธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะคะของเซียนวาปีปทุมเฮานะคะงวดนี้พอเฮาจัดให้ชุดเต็มนะคะ มีเก้าชุดเก้าหางคือแปดสี่เก้าสี่สี่ศูนย์ห้าแปด ห้าเก้า ห้าศูนย์ศูนย์หก ศูนย์เจ็ดแล้วก็ศูนย์แปดถูกต้องไหมคะพ่อสองตัว
เออถูกต้องแล้วล่ะ
ค่ะแล้วก็เลขสามตัวพ่อจัดให้สามชุดสามหางคือห้าศูนย์หก สี่ศูนย์เจ็ดแล้วก็หนึ่งห้าศูนย์ถูกต้องไหมคะพ่อ
เออถูกต้องละ
อ่าที่นี่เน้นให้แฟนช่องเฮาเนี่ยค่ะพ่อในงวดนี้ จัดเน้นๆนี่แหละ
เน้นเด้อลูกเด้อ
ค่ะ
เน้นสี่ศูนย์ห้าศูนย์
เดี๋ยวนะพ่อเน้นไปที่สี่ศูนย์ ห้าศูนย์ค่ะ
ศูนย์หกศูนย์เจ็ด
แล้วก็ศูนย์หกแล้วก็ศูนย์เจ็ดค่ะ
เออนั่นล่ะเน้นสี่หางนั่นล่ะลูก
ค่ะ พอเฮาฟันสี่ชุดสี่หางคือเก่าเนาะค่ะมีตัวใดมากหลายกว่าหมู่อีกบ่พ่องวดนี้หรือสี่ตัวนี้ฟันซ้ำกันเลย
โอ้ยสี่ตัวนี่เนาะล่ะแต่ว่าศูนย์นี่พอว่ามาร้อยเปอร์เซ็นต์บนละศูนย์นี่
อืมแต่ว่าเลขวิ่งพ่อบ่ได้เอาบ่ได้จับศูนย์ให้แต่ว่าสี่กับหาสองตัวคือเก่า
เออก็นี่ล่ะสี่ศูนย์ห้าศูนย์นี่ล่ะลูก
อืมเลขจับคู่พ่อ
สี่ศูนย์ห้าศูนย์เออศูนย์หกศูนย์เจ็ดนี่ล่ะ
ค่ะ พอเฮาฟันให้แค่สี่ชุดสี่หางคือเก่าเนาะ แล้วเลขสามตัวเด้อค่ะพ่อมีตัวเน้นบ่
เออ เลขสามตัวก็มีอัน นี่ล่ะลูกหนึ่งหนึ่งห้าศูนย์กับห้าศูนย์หกนี่ละ
ค่ะเน้นหนึ่งห้าศูนย์แล้วก็ห้าศูนย์หกเนาะค่ะเลขสามตัวนะพ่อ งวดนี้
เออนี่ละเพราะว่าเลขเพราะว่าเลขมันมีอยู่ในนี่แม่ลูกคันสิเอาสูตรนั้นมาใส่มันก็มี
พ่อ ค่ะ
อันมันก็มีศูนย์แม่
โอ้ ห่วย
เออเพราะว่าเลขคืองวดว่างั้นล่ะเลขสองสูตรมันซ้นกันนั่น
อืม
ที่อันสี่กับห้างวดนี่ก็ตรงกันที่สี่กับห้าอีกเด้ลูก
โอ
ศูนย์ก็มีทั้งสองสูตร
้ ค่ะ
อืม
อ๋อแสดงว่าที่จริงเลขวิ่งเลขแล่นนี่พ่อมักสามตัวคือสี่มีหามีศูนย์มันบ่พ่อ
เออเลขอะเลขมันมีอยู่ในสูตรนั่นล่ะทั้งสองสูตรเพราะว่าเลขมันซ้นกันมันมีอยู่สี่ห้าตัวก็นี่ล่ะก็เลยพอจับมาใส่กันนี่ล่ะลูก
อื ม เดี๋ยว ค่ะ อ๋อเดี๋ยวหนูเลขวิ่งนี่หนูให้หนูเพิ่มเลข
งวดนี้ทั้งสูตรหนึ่งสูตรสอง นี่เลขศูนย์นี่มันมาต่ำกันได้ทั้งสี่ทั้งห้านี่ว่าแต่ว่าพอจับใส่ละแต่ว่าเลขวิ่งนี่เอาแค่สองตัวเท่านี้ละสี่กับห้าเท่านี้ละ
อ๋อฟันไปที่สี่ก็หาแต่เลขศูนย์พ่อก็มักคือกันแม่นบ่พ่อ
เออเลขศูนย์นี่คือเฮาเฮาดึงมาใส่ละลูกนี่
อืมเป็นตัวติดเนาะ
เออมันเป็นตัวติดของเฮาเพราะว่า
อืมเลขศูนย์
อยู่สองสูตรมันมีสี่กับห้า
อื
ศูนย์ก็มีสองตัว
ม อ๋อเลข
แต่ว่าหนึ่งหนึ่งนี่พอบ่ใส่หนึ่งมันมีอยู่ตัวเดียว
ค่ะ เดี๋ยวหนูเขียนไว้ก่อนเลขสี่กับห้านี่เป็นตัววิ่งตัวแล่นแต่ว่าเลขศูนย์
เออ
เป็นเลขติดคือว่าขาดบ่ได้
ตาม ตามเราอยู่ในตารางมันนั่น
อืม
เลขอยู่ในตารางมันนั่น ไอ้ สี่ห้าหกกันละลูก
อ๋อค่ะ แต่ว่าเลขติดพอจัดฟันเน้นไปที่เลขศูนย์เลขวิ่งเลขแล่นกับเลขสี่กับเลขห้านะพ่อเนาะ
เออเลขสี่กับเลขห้านั่นล่ะลูกคือ
อ่า ค่ะ
คืองวดว่างหันล่ะพอให้ซ่องกัน เก้าแปดผ้ารวยไปนั่นเลขเขาเขาถามเอาเลขเลขดับเนาะล่ะ
ค่ะ แล้วงวดของพ่อมีเลขดับไหม
พอให้เลขดับ
เลขดับเขาบ่พ่อ
นี่พอให้เลขดับไปงวดก้อนนั่น ดับดับลางสามดับบนกับสามแม่เห็นบ่เขาบ่เขาจักโต
โอ้เลขดับก็คักมันบ่พ่อ มา
เออเก้าแปดผ้ารวยนี่ว่าห้วย
เอาเลขดับให้แน่เป็นหยังสั่น
เออสามมันสิดับได้อยู่ที่หัวหน้าจักแล้วมันมาตามสูตรมันสนอก
อืมเลขดับเลขดับนี่มีจับคู่บ่พ่อหรือมีตัวเดียว
เลขดับได้พออันให้บนล่างไปโลดงวดว่างันพ่อก็ให้สามดับสาม ล่างดับสามบนแม่ว่างัน
อืม อ๋อแล้วงวดนี้มีตัวไหนดับพ่อให้ เอฟ ซี เฮาพิจารณาเอา
งวดนี้ขั้นดับล่างนั่นมีสามเด้อดับข้างล่างนั่นน่ะ
อ๋อเดี๋ยวหนูเขียนให้ก่อนหาพาเพิ่น พิจารณาเอาเนาะพ่อเนาะถ้าว่าเลขดับเลขดับมาดีเฮาก็อยากลงให้แฟนช่องเบิ่งเนาะพ่อเนาะ
เออ อืมนั่นละ
อ่าเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ เลขดับมีอย่างละตัวบ่พ่อ
เออมีอย่างละตัวล่างนั่นดับสาม้
โอ เดี๋ยวนะดับ เดี๋ยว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 แป๊บหนึ่ง ดับล่างสามดับบนมีบ่พ่อ
มี
ดับเดี๋ยวเอาเอาเอา ดับบนก่อนแล้วกันดับบน
ดับดับบนนี่คือเก้าเด้อล่ะดับบนน่ะนะ
ดับบนเก้าอ่าดับล่าง
เออดับล่างสาม
ล่าง สามค่ะโอ้
เออ
ยังละโตนบ่พ่อ
แต่ว่าเก้านั่น ฮะ
ยังละโต
เออย่างละตัวล่างนั่นสาม้
โอ ค่ะ
เออบนนั่นเก้า
ปกติเลขดับพ่อนี่เขาดีนบ่พ่อ
เขาดีได้ลูกทุกงวด
โอ
ว่าพ่อเสียพอเปิดเบิ้งซองเก้าแปดพันรวยเด้อพอให้ดับสามบนสามล่างว่างัน
้ ค่ะ ห่วย เป็นตาส่งคือได้แหละเนาะพ่อเนาะเพราะว่าถ้าผู้ใด ฮู้เลขดับแล้ว
เอองวด งวดก้อนๆน่ะพ่อพ่อก็ให้ดับสี่บน
ค่ะ
เออให้ดับล่างสองก็บ่เขาจักเทียเห็นบ่
โอ้
อันนี้พอบ่ลงให้โตซื้อได้ว่าบ่บ่ถามพอเลยบ่ให้
บ่คิดว่าแม่นบ่ได้เฮ็ดเลขดับเลขดับเฮ็ดอยู่เนาะพ่อเนาะ
เฮ็ด
ค่ะ
คือว่าลดต้นทุนเอาลงหั่นแม่ล่ะ
แม่นแม่นแม่นให้พิ บาดนี้ถ้ารู้ว่าเลขตัวใดดับ ก็ให้ เอฟ ซี พิจารณาเอาถ้ามีตัวดับเพิ่นก็สิเออเก่งได้เนาะพ่อเนาะว่าสมควรสิซื้อตัวใดเนาะ
เออถ้า แต่ว่าสามนั่นมันไปบนได้แต่ว่าอยู่ล่างนั่นมันบ่มา
อ๋อในที่นี้หมายความว่าถ้าเกิดว่าพ่อ
อันนี้คือ เออคือดับล่างอะล่ะสามอะ
เอ่อเน้นล่างเนาะพ่อเนาะล่างคือบ่มาฟันธง ร้อยเปอร์เซ็นต์ มันบ่พ่อ
เออ
อ๋อ
บนนั่นเก้าแต่ว่ามาล่างได้ว่าต่อพอบ่ได้ดับล่างได้เก้า
ค่ะ โอ้ค่ะแมนแมนแมนพอเฮาฟันให้เลยนะคะถ้าบนก็คือเป็นบนล่างเป็นล่างนะพ่อสำหรับเลขดับเนาะ
เออเลขดับมันน่ะ
ค่ะ ถ้าว่าดับล่างก็สามารถกระโดดขึ้นบนได้ดับบนกระโดดลงล่างได้เออ
เออได้ลูกมันบ่เออมันบ่ได้ดับบนดับล่างว่างั้นพอดับทั้งสามทั้งบนทั้งล่างละว่างั้นน่ะ
แมนแมน โอ้ค่ะโอ้ยคักพ่อคักถ้าว่าเลขดับเขาดีจังสี่เพิ่นก็มีตัวเลือกให้พิจารณาอีกเนาะพ่อเนาะอ้าว
เออนั่นล่ะคันบ่เพิ่นสิซื้อสามล่างจังซี่บ้ากูบ่ซื้อดอกกูสิเอาแตะบนน่ะ
ค่ะ อ๋อค่ะ
ก็จังซั่นก็ได้เด้ลูก
ก็คือว่าถ้ามักถ้ามักแห้งก็เน้นบนไปจัดๆเลยถ้าอยากถ้าว่าย่านเพื่อมันมากกะกันไว้จักหน่อยก็ได้นะพ่อเนาะ
เออกันไว้จักน้อยก็ได้
อ๋อ แม่นแม่นความพ่อ
คันว่าเก้านั่นคันว่าเก้านั่นมันบ่มาบนเฮาก็ซื้อล่างคันว่ามาบนก็กันไว้จักน้อย
แม่นแม่นโอ้พ่อเว้าถือค่ะพ่ออ้าวงวดนี้เป็นงวด วันที่หนึ่งธันวาคมใกล้ปีใหม่แล้วนะพ่อก็ขอให้เลขของพ่อเฮา
เออใกล้ปีใกล้ปีใหม่ล่ะถ้าเก่าเลขปีใหม่นี่เลขงานกีฬาบ้านพ่อเนี่ยมันเคยออก
ค่ะ ค่ะ
พอถือทุกงวดเด้ทั้งบนทั้งล่างอ่ะปีนี้ละ
ค่ะ
เอองวด
โอ้
งวดปีที่ผ่านมานั่นงานกีฬาบ้านพ่อปีใหม่นั่นมันออกห้าแปดตรงๆเลยที่พ่อให้น่ะ
ค่ะโอ้เลขเลขสูตรเฮานี่ล่ะเข้ามันบ่พ่อ
เออเลขสูตรเท่านี้ล่ะเขาอ่ะ
โอ้ ค่ะห้วยงวดนี้ใกล้ปีใหม่แล้วก็ขอให้แฟนช่องเฮาได้โชคได้ชัยได้หมานนำพ่อเด้อให้มีเงินเที่ยวปีใหม่นะพ่อ
นั่นละซุ่มมันก็ซื้อเป็นโตสีเบาๆไว้รองๆไว้ซุ่มหมูเน้นไว้ก็ซื้อสีหลายๆบาทแน่คือวางหันล่ะคือพอบอกว่าหันล่ะ
เออ แม่นแม่น เพราะว่าพอเฮาเน้นให้แค่สี่ชุดสี่หางมาเต็มๆนะพ่อของพ่อนี่ถ้าเน้นคือเน้นตรงนะพ่อถ้ากลับคือเป็นตัวการถูกต้องแม่นบ่
อืม เออ เด็กเขากันเขาคือเขาตรงๆนั่นล่ะล่ะ
ค่ะ โอเคพ่องวดนี้ก็ขอให้ได้ขอให้มาขอให้มานค่ะพ่อขอบคุณพ่อหลายๆค่ะที่แบ่งปันแนวทางพ่อสวัสดีค่ะ
เออหวัดดีล่ะ
ค่ะท่านผู้ชมก็คงจะได้ยินแล้วนะคะงวดนี้นะคะเซียนวาปีปทุมเพิ่นฟันธงมั่นใจคือเก่านะคุณผู้ชมหลังจากงวดที่ผ่านมาแตกรั่วเขารั่วยกช่องนะคะคุณผู้ชมเขา โตเน้นโตเด่นเต็มๆเลยนะคะ งวดนี้พอเฮาให้เลขดับมานำเด้อค่ะท่านผู้ชมเด้อ เลขดับที่พอเฮาจัดให้เนาะค่ะเพิ่นว่าเข้าดีเนาะค่ะแต่ว่าบ่ทันออกกับช่องเฮาซื่อๆเนาะค่ะสำหรับเลขดับนะคะ เลขดับบนฟันธง ร้อยเปอร์เซ็นต์ คือเลขเก่าเนาะค่ะแต่ว่าสามารถกระโดดลงล่างได้นะคะดับล่าง สามฟันธง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะแต่สามารถกระโดดขึ้นบนได้นะคะนี่คือเลขดับของเซียนว่าปีเฮานะคะคุณผู้ชมงวดนี้เลขวิ่งเลขแลนพอเฮาบอกว่าได้มาแนวเก่าอีกแล้วเนาะค่ะท่านผู้ชม วิ่งสี่กับหานะคะเลขศูนย์คือเป็นเลขติดนะคะที่พอเฮามักหลายนะคะเพิ่นจับคู่ให้ชุดเต็มเก้าชุดเก้าหางคือเก่านะคะท่านผู้ชม มีแปดสี่เก้าสี่สี่ศูนย์ห้าแปด ห้าเก้า ห้าศูนย์ศูนย์หก ศูนย์เจ็ด ศูนย์แปดนะคะพอเฮาเน้นให้แค่สี่ชุดสี่หางเน้นๆคือเก่านะคะคือสี่ศูนย์ห้าศูนย์ศูนย์หกแล้วก็ศูนย์เจ็ดนะคะคุณผู้ชมสำหรับเลขสามตัวนะคะพอเฮาจัดให้สามชุดสามหางคือห้าศูนย์หก สี่ศูนย์เจ็ดแล้วก็หนึ่งห้าศูนย์นะคะพอเฮาฟันธงเน้นให้สองชุดสองหางคือห้าศูนย์หกกับหนึ่งห้าศูนย์เน้นๆนะคะคุณผู้ชมนี่คือตัวเลขทั้งเบิดทั้งมวลสูตรเซียนว่าปีปทุมหวยรัฐบาลไทยงวดวันที่หนึ่งธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกนี้นะคะผู้ใดที่มักที่ชอบ หยิบจับไปพิจารณาจัดซื้อจัดหาฉลากกินแบ่งรัฐบาลไว้ได้ก่อนหมู่เลยนะคะท่านผู้ชมเพราะว่าพอเฮาเพิ่นจะปล่อยต่องวดแบบนี้ทุกรอบนะคะงวดนี้ก็ขออวยพรให้แฟนช่องเฮาที่ได้เสี่ยงโชคเสี่ยงลาภก็ขอให้มีโชคมีชัยโชคโชคมันมาเฮงๆปังๆกันสุขุสุขคนค่ะสวัสดีค่ะ